คือมันจะเป็นเครื่องเล่นที่แบบตามหมู่บ้านอ่ะมันจะมีแบบติดตั้งอันนี้เอาไว้หนูก็ไปเล่นตอนนั้นน่ะหนูเด็กมากน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลแล้วหนูก็ไปเล่นกับเด็กผู้ชายอีกคนนึงที่มันนั่งฝั่งตรงข้ามกับหนูเนี่ยหนักประมาณหกสิบกว่าโลแบบ
ค่ะ โอ้โห
คือเป็นเด็กโตแล้วอ่ะเป็นเด็กโตแล้วเออ
ถ้าเขาเราอยู่ฝั่งลอยเราไม่ได้ลงเลยนะ
เออ หนูก็ขึ้นไปนั่งเลยแล้วหนูพูดเลยขอแรงๆขอแรงๆขอแรงๆ
โอ้
และสิ่งที่คนฝั่งตรงข้ามทำคืออะไรรู้ป่ะปกติมันแค่แบบอย่างนี้ใช่ป่ะมันแบบอย่างนี้เลยอะแล้วมันอย่างเงี้ย
เออ
ลอย
เฮ้ยจริงป่ะ
ลอยแล้วแบบคิ้วไปเสียบกับไอ้เหล็กที่มันอยู่ตรงกลาง จริง
อุ้ย เรื่องราวพีคจริงนะเนี่ย
ก็ทุกวันนี้คิ้วหนูแตกไม่มีขนคิ้วนะคะข้างเนี้ยตรงกลางอะต้องแต่งหน้าเขียนเอา
โอ้
แต่ตอนนั้นน่ะแม่คิดว่าตาบอดพอแม่เดินมาถึงอะมันอาบมันปิดตาหมดเลย
อุ้ยเลือดเนาะ เย็บกี่เข็ม
เกินครึ่งร้อย
โอ้โห
เพราะว่าหมอบอกว่าเย็บจากชั้นข้างในออกมาทีละชั้นทีละชั้นออกมาข้างนอก
โอ้โห
แล้ววันนั้นน่ะหมอศัลยกรรมอยู่พอดีเลยแต่งให้เนื้อมันไม่ไม่เละอ่ะ
อ่าก็เลยแบบโตมาคือจริงๆถ้าไม่สังเกตเราก็ไม่รู้เนาะ
อืม ใช่เพราะเขียน
ดูไม่ออก
คือรู้ว่าไม่มีคิ้วแต่ไม่รู้ว่าเกิดจาก
เขียนคิ้วเอา แต่ วันวันที่ไม่แต่งหน้าเพื่อนก็จะเห็นว่ามันแหว่งแบบคิ้วบาก
โอ้โหต้องระวังเพราะจริงๆอีกนิดเดียวมันก็ตายเหมือนกันเนาะ
อีกนิดเดียวก็ตาเลย